คาปาซิเตอร์ทำงานยังไง คาปาซิเตอร์ทำงานเหมือนที่รินกระแสไฟ เพื่อให้ไฟเสถียรไม่กระชากหรือกระตุก โดยผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายนะครับ สมมติว่าเรามีท่อน้ำอยู่ท่อหนึ่งที่เปิดน้ำเข้าในถังตลอดเวลา ซึ่งถังน้ำตรงนี้นะครับเราจะถือว่ามันคือคาปาซิเตอร์ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีท่อน้ำสำหรับปล่อยน้ำออก น้ำตรงนี้นะครับจะไหลออกจากถังตลอดเวลา น้ำที่ไหลออกก็จะเสถียรนิ่ง ถึงแม้ว่าทางน้ำเข้าจะเกิดแกว่งขึ้นมา เดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อย ตัวทางน้ำออกก็จะยังเสถียรเหมือนเดิม เพราะน้ำที่ไหลออกมานะครับ ดึงน้ำมาจากในถังนั่นเอง ถ้าเป็นในระบบไฟฟ้าก็หมายความว่าคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่เก็บประจุบางส่วนเอาไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อให้สามารถปล่อยกระแสไฟได้นิ่ง เสถียรหน้างานที่ควรเลือกใช้แบบคาปาซิเตอร์นะครับก็คือหน้างานในพื้นที่ที่มีแรงดันจากโซลาร์เซลล์ไม่นิ่ง เช่น มีเมฆบังแดดเป็นระยะทำให้แรงดันแกว่ง คาปาซิเตอร์จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ หน้างานที่ต้องเปิดปิดเครื่องบ่อยๆ เช่น ตั้งเวลาเปิดปิดรดน้ำหรือการใช้งานที่มีโหลดหนัก แต่ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ในหน้างานที่กล่าวไป เราก็สามารถเลือกใช้แบบมีคาปาซิเตอร์ได้ เพราะตัวคาปาซิเตอร์จะช่วยถนอมและยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์กับแบตเตอรี่ให้เราด้วยนะครับ